<laughs> ก็ไม่ต้องดูดีเปิดฝายกแก้วดื่มเอาเลย
เอ้ย ใครเนี่ย ดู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 มองกล้องมองกล้อง รักแม่มาก ดูหน้าดูทำหน้ารักแม่มาก สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Annet ก็คือหายไปนานมาก ต้องแอบบอกว่าไปแอบทำสวยมาก็เลยไม่ได้อัพคลิปนะคะ เพราะว่าแอบไปทำหน้ามาค่ะทุกคน พอจะสังเกตได้ไหมว่าไปทำอะไรมาบ้าง สังเกตไหมว่าหน้าดูเด็กลง หน้าดูเต็มขึ้น อิ่มขึ้น ให้ดูหน้าผงหน้าผาก หน้าผากมีความแบบว่าเห็นไหมดูแบบเต็มขึ้นอะไรขึ้นนะ แล้วเนี่ยก็คือครบเดือนแล้ว ครบเดือนกว่าๆนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน จะมาเล่าให้ฟังว่าที่ไปฉีดไขมันหน้าเด็กเนี่ยทำไมถึงไปแบบอันดับแรกเลยเนี่ย เคยฉีดมาแล้วครั้งหนึ่ง ทุกคนก็อาจจะรู้เพราะว่าเคยทำ vlog ที่ไปฉีดที่เกาหลีเนาะคือครั้งนั้นก็ไปไกลมากแล้วคืออันนี้มันติดโควิดไงทุกคน เราไม่สามารถบินกลับไปเกาหลีเพื่อไปฉีดได้แล้ว เราก็เลยศึกษาหาที่ในไทยเนี่ยว่าที่ไหนดี ดูคลินิกนี้ไว้นานมาก ไม่ได้แบบว่าเพิ่งดูแล้วก็คุยกับเขาเลยนะ ดูเขาไว้นานมาก คือเล็งเขาไว้นานมากแล้ว แล้วก็ศึกษาแล้วก็ดูว่าใครไปทำมาบ้าง ไปถามมาเลยว่าแบบเฮ้ยไปทำมาแล้วเป็นไงบ้างดีไหม คือกว่ากว่าที่เราตัดสินใจที่จะทำที่นี่ก็คือศึกษามาแล้วระดับหนึ่งเลยอ่ะ เออ แล้วก็พอตัดสินใจว่าโอเค เราจะลองคุยกับคลินิกนี้ คือยังไม่รู้ว่าจะทำหรือเปล่า แต่ต้องเข้าไปคุยก่อนว่าคุณหมอเป็นยังไง อะไรยังไงอย่างงี้ใช่ปะ ก็พอได้เข้าไปคุยกับคุณหมอจูน คือเขาให้คำปรึกษาแบบดีมาก คุยกันนานมาก แบบคุณหมอว่าชอบแบบธรรมชาตินะคะ แบบไม่เยอะมาก แต่ก็ไม่น้อยจนเกินไป เพราะว่าจำได้ว่าครั้งที่แล้วที่ไปฉีดที่เกาหลีเนี่ย ฉีดน้อยมาก จำได้ไหมทุกคน คือฉีดเสร็จแล้วอะก็ได้ก็อย่างนั้นเลย แล้วหลังจากที่มันยุบอะมันก็คือหายไปหมดเลย คือมันน้อยเกินเว้ย แล้วคุณหมอก็เห็นความแบบปัญหาของหน้าก็คือใต้ตาเขาเนี่ยจะเป็นคนที่ตาลึกมาก ตาโบ๋อะ ง่ายๆคือถึงเราไม่ได้นอนดึก คือเขาจริงๆเขาไม่ได้เป็นคนนอนดึกมากนะทุกคน แต่ตาลึกมาก ตาค้ำมาก อาจจะแบบสมัยเด็กๆอาจจะแบบว่านอนดึกไง แต่สมัยโตแล้วเนี่ยดูแลตัวเองอะ แต่ว่าใต้ตาเราอะมันไม่ฟื้นคืนแล้ว นึกออกปะมันไปแล้วไปเลยเว้ย ก็เลยต้องหาวิธีการแก้ คือมันมีสองวิธีก็คือหนึ่งฉีดฟิลเลอร์ ซึ่งเขาอะไม่อยากฉีดฟิลเลอร์ คือเขามีประสบการณ์ไม่ดีกับฟิลเลอร์ แล้วก็เห็นจากหลายๆเคสแบบมัน ก็ยังไม่ได้ถูกใจอีกเคสหนึ่งก็คือฉีดไขมัน อันเนี้ยคุณหมอจูนก็แนะนำฉีดไขมันก่อนเลยนะ ว่าแบบดูจากรูปหน้าแล้วเนี่ยมันต้องปรับหลายอย่างคือปรับตรงขมับเพราะว่าตรงขมับเขาอ่ะมันก็จะยุบลงไปหน้าก็ตอบแล้วก็ใต้ตาอะไรต่างๆอ่ะคือคุณหมอบอกว่าถ้าเป็นไขมันตัวเองเนี่ยมันจะปลอดภัยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะว่ามันจะไม่มีการแพ้แน่นอนคือนั่นแหละครั้งที่สองก็เลยเกิดขึ้นทุกคนแล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูว่ามันเป็นไงบ้างนะคะมาอัปเดตเล่าให้ฟังเดี๋ยวตามไปดูบรรยากาศการฉีดไขมันวันแรกกันเลยจ้ะ คือวันนี้เนี่ยเราจะไปฉีดไขมันที่หน้าค่ะ ตื่นเต้นมากคือเขาเคยทำคลิปมาฉีดไขมันที่หน้ามาทีนึงแล้วใช่ไหมแต่ตอนนั้นไปที่เกาหลีเนาะแต่วันนี้เนี่ยเราจะไปที่ไทยนี่แหละเราไม่ได้ไปไหนเพราะว่าโควิดเราก็อยากจะสวยแต่ว่าเราบินไปไหนไม่ได้นะจ๊ะเราก็ทำที่ไทยนี่แหละ ก็วันนี้ตื่นเช้าตื่นเต้นมากเลยทุกคนเพราะว่าจะฉีดไขมันนะคะด้วยความที่แบบเราหน้ามันตอบใช่ไหมเราจะฉีดเติมเต็มแล้วก็แบบใต้ตาต่างๆนี่คือหน้าสดนะคะแต่ว่าทาลิปนิดนึงเนาะก็นั่นแหละใต้ตาไม่ไหวแล้วทุกคนคือคุณหมอเขาน่ารักมากเขาบอกว่าฉีดไขมันมันน่าจะแบบแก้ไขทุกส่วนที่มันดูแบบไม่ได้เลยตอนนี้นะคะก็หน้าเพิ่งตื่นอาจจะยังไม่เข้ารูปเข้ารอยยังไม่เข้าที่นะคะก็ไปกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเราจะไปคลินิกกันค่ะ
초콜릿은 달콤해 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 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해
ตอนนี้ถึงคลินิกแล้วนะทุกคนตอนนี้อยู่ที่ Classy Clinic นะคะก็เดี๋ยวเราจะมาเติมไขมันที่หน้ากันตื่นเต้นมากๆก็คือคิวแรกของวันนี้นะจ๊ะ เฮ้ยจะเป็นยังไงตามไปดูกันเลยค่ะมาถึงตรงนี้แล้วนะคะทุกคนก็คือเตรียมตัวเตรียมใจเลยคือใกล้จะขึ้นเขียงแล้วตอนนี้นะคะเน็ตก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าคือถอดออกหมดเลยพร้อมขึ้นเขียงแล้วค่ะถอดทุกอย่างเพื่อที่จะดูดไขมันที่ขานะคะ ก็จะมีการโปเล็กน้อยมีความเขินมีความตื่นเต้นเวอร์ อ่ะแก้เขินซะหน่อยหน้าสวยด้วยไขมัน <laughs> แล้วก็ตรงนี้นะคะเราก็มาคุยกับคุณหมอจูนว่าแบบสุดท้ายแล้วเราอยากได้หน้าแบบไหนอะไรยังไงนะคุณหมอเขาก็จะมา ดูหน้าเราขั้นตอนสุดท้ายถ่ายเก็บไว้แล้วก็มาวาดหน้าเราค่ะว่า ตรงไหนควรที่จะเติมบ้างอะไรยังไงนะคะเดี๋ยวจะแปะ reference ที่ชอบให้ดูว่าเนี่ยคนเนี้ยคือคนที่เราแบบดูไว้อยากได้แบบนี้นะคะคุณหมอจูน แล้วก็ถึงเวลา อันสมควรแล้วก็คือขึ้นเขียงจ้าก็คือเดินขึ้นไปเลยไม่สนใจตากล้องเลยนะคือตื่นเต้นมาก นาทีนี้แหละบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้า บ๊าย สำหรับใครที่มีผู้ติดตามนะคะ สามารถที่เขามารอตรงนี้ได้เลย Classy Cafe ค่ะ เขามีอาหารมีกาแฟมีขนมให้นั่งรอได้นะคะ เป็นแบบ คาเฟ่เล็กๆข้างๆกันเลยค่ะ คือสะดวกมากๆ ถ้าใครมาแบบเอาแฟนมาด้วยเอาเพื่อนมาด้วยนะคะ ก็มารอที่นี่ได้เลย
เสร็จแล้วทุกคน อันนี้ก็คือหลังจากที่ออกจากห้องหมอสดๆร้อนๆก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือแบบ ชามากเลยอ่ะ ชาทั้งหน้าเลยยกเว้นตรงนี้เพราะว่าไม่ได้เติมคางไม่ได้เติมอะไรนะคะ แต่ว่าชาไปหมดเลยตอนนี้ ตอนนี้ก็จะแบบมีอาการแบบปวดหัวนิดหน่อย ตอนนี้คุณหมอให้นอนพักให้อาการดีขึ้นแล้วเดี๋ยวค่อยกลับบ้านนะคะทุกคนขออนุญาตไปพักก่อนไม่ไหวแล้วปวดหัว
กลับมาบ้านแล้วนะคะทุกคนนี่ก็คือ สภาพหลังจากที่ขับรถกลับมาจากบ้านนะคะ ก็บวมน้อยลงเห็นไหมคือบวมน้อยลงแบบเห็นได้ชัดเลยก็ แต่เริ่มจะเขียวๆตรงนี้แล้วนะคะแล้วก็ มาตามดูกันว่าพรุ่งนี้เช้าจะเป็นไงนะคะ ตอนนี้ก็ยังชาๆอยู่ ยังแบบยาชายังไม่หมดฤทธิ์นะทุกคนก็ เจอกันพรุ่งนี้จ้ะ Morning ทุกคนอัปเดตเป็นประมาณนี้ แต่วันนี้ต้องไปทำงานทุกคนก็เลยจะใส่แมสอันนี้นะคะแบบหลวมๆเลย ไม่บวมมากนะคะ ก็คือไม่น่าเกลียดมากอะเออถ้าปิดอย่างเงี้ยก็คือมองไม่ค่อยออก แต่มันมีความแบบตึงๆข้างบนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่า โอเคไม่แย่มากถือว่า ดีค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย วันที่สามแล้วทุกคนมีความบวมตุ่ยตรงใต้ตานะคะ ตรงนี้เริ่มช้ำเริ่มแบบมีรอยแบบช้ำๆนะคะ ก็นี่คือวันที่สามยังไม่ได้อาบน้ำเลยก็คือรออาบน้ำพรุ่งนี้เช้านะคะพรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์ เราจะได้อาบน้ำไม่ใช่อาบน้ำสิล้างหน้าสระผมต่างๆ เพราะว่านี่คือหัวเน่ามากตั้งแต่วันที่ทำนะคะ ก็คือยังไม่ได้สระ หน้าก็ยังไม่ได้ล้างก็คือได้การแบบใช้แบบ ชุบน้ำเกลือเช็ดเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ นี่ก็คือ ก่อนพรุ่งนี้ที่เราจะได้อาบน้ำกันค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูพรุ่งนี้กันว่า จะเป็นยังไงบ้างแต่ถือว่า บวมไม่เยอะแต่ว่ามันเริ่มช้ำแล้วนะคะอืม ตาตีบเลยจ้า อย่างหนึ่งเลยที่ประทับใจกับที่นี่นะคะ เพราะว่าเพราะว่าปกติแล้วเวลาเราฉีดไขมันเนี่ยหน้าเราจะบวมหนักๆเลยก็คือวันที่ห้าถึงเจ็ดอะหน้าเราจะแบบบวมเป่งเลยใช่ปะแต่ที่นี่เนี่ยเขาจะมีแบบโปรแกรมพิเศษเป็น Classy Derm Light นะคะ ช่วยลดอาการบวมของหน้าหลังผ่าตัด แล้วก็ช่วยปรับสภาพผิวให้ดีขึ้นคือช่วยกระตุ้นคอลลาเจนด้วยคือหลังจากที่เราทำการผ่าตัดแล้วเนี่ยหน้าบวมถ้าเราไปเข้าฉายแสงเลเซอร์เนี้ยมันจะช่วยฟื้นฟูได้เร็วขึ้นมากซึ่ง คุณหมอก็จัดให้เลยค่ะเข้าเครื่องนั้นเลยคือเขาอะอะไรก็ได้ขอให้มันยุบเร็วที่สุดเพราะว่า จริงๆอะรอนานมากไม่ได้เพราะว่าต้องถ่ายงานต้องทำนู่นทำนั่นทำนี่นึกออกไหมไปทำงานเนี่ยก็คือเขินมากนะจ๊ะไปพักฟื้นที่ทำงานก็เลยได้มีการเข้าเครื่องนั้นไปต่อ ก็จะเป็นแบบนี้ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็ครบเจ็ดวันแล้ว แล้วเราก็มาตัดไหมนะคะ วันนี้ที่คลินิก ดูหน้าแบบว่าบวมน้อยลงมากมากๆเลยอะ เดี๋ยววันนี้เราจะมีการฉายแสงเลเซอร์ด้วยเพื่อแบบช่วยให้มันยุบเร็วขึ้นนะคะ
이해하고 싶어 틈에 끼고 싶고 이런 시간들이 모여 피어나나 싶어 이어폰을 꼈어 꿈에서 나 봤던 우주 비행하고 싶어 멀미약을 삼켜
กลับมาบ้านแล้วนะทุกคนให้ดู ยุบลงนะเว้ย ที่ไปเลเซอร์เมื่อกี้อะที่เป็นแสงแสงที่ต้องปิดตาแก ดูคือหน้าแบบยุบลงอีก คือยุบเร็วมาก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 โอ้โหไม่รู้จะพูดยังไง มันจี ครบสองอาทิตย์แล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ แบบยุบลงไปเยอะมาก ก็คือใช้ชีวิตแบบปกติได้แล้วนะคะ อาจจะยังมีบวมบ้างอย่างเงี้ยตรงช่วงแก้มนะคะ ช่วงใต้ตาแบบว่าฉีดมาเยอะอัดแน่นๆ เพราะว่าใต้ตาเป็นสิ่งที่คล้ำมาก อยากกู้มากที่สุดนะคะ ก็จะมีบวมๆ แต่ว่าไม่มีช้ำ ไม่มีเหลืองเลยอ่ะ มันเลิศมาก ต้องบอกก่อนว่าถ้าพูดถึงเขาอ่ะ เคยฉีดมาแล้วครั้งหนึ่งทุกคนก็รู้ ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ว่าฉันอะฉีดไขมัน มาแล้วก่อนหน้านี้หนึ่งครั้งที่เกาหลี แล้วครั้งนั้นอะทุกคนก็เห็นว่าตาช้ำมาก ตาช้ำข้างหนึ่งแปะเลย ตาช้ำมากแล้วอยู่แบบเนี้ยเป็นเดือน คือแล้วตอนนั้นน่ะโชคดีว่ายังไม่ได้ทำงานประจำนะ ก็คืออยู่บ้านตลอดเลย แม้แต่เซเว่นหน้าบ้านก็ไปไม่ได้อะ เพราะว่าคิดว่าไงอะ ถ้าไปเซเว่นหน้าบ้านเขารู้จักเราอะ แล้วตาเราเขียวข้างนึงอะ ไม่มีใครคิดว่าไปฉีดไขมันหรอกจ้ะ พูดเลย ทุกคนคิดว่าโดนแฟนตบตีมาหรือเปล่านะ คือเอาจริงฉีดมาวันที่สามวันที่สี่ไปทำงานแล้วนะ ก็ไม่ได้แบบว่าเป็นอะไร คือชอบตรงที่บวมน้อยแล้วก็ไม่ช้ำ คือคุณหมอคุณหมอจูนอะมือเบามาก ถ้าเทียบกับอันที่แล้วคือตาช้ำข้างนึงเลยแบบมันระยะเวลาในการพักฟื้นมันนานมากอะครั้งที่แล้วอะ แต่ถ้าเทียบกับครั้งนี้นะ เร็ว เร็วมากๆ เร็วมากๆเลย คือก็คุณหมออะมือเบามาก ดูดิทุกคน แล้วอันนี้นะคะ ก็คือลงแป้งอย่างเดียว ไม่ได้ลงรองพื้นคอนซีลเลอร์ใดทั้งสิ้น เห็นไหมคิ้วก็ไม่ได้เขียน คือลงแค่แป้งแล้วก็ปัดแก้มเบาๆ อยู่ที่คุณหมออะ ถ้าคุณหมอมือเบาอะ คือเขาแบบเนี่ยเนรมิต ไม่ต้องมีความช้ำเลย คืออาจจะหน้าบวมมากๆเนี่ย ช่วงวันที่แบบสอง สาม สี่อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะเริ่ม เริ่มคงที่แล้วก็ยุบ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  ถือว่าเร็วมาก เดี๋ยวเราไว้มาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ให้ครบเดือนแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีว่าเป็นอย่างไร แล้วนี่ก็คือหน้าที่ครบหนึ่งเดือนกว่าๆนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะทุกคน จะบอกว่าถูกใจมากๆ ถ้าเทียบกับตอนแรกกับตอนนี้คือ ถูกใจมาก เอาจริงนะ เราไม่จำเป็นต้องไปถึงเกาหลีเลย ที่ไทยก็มีดีๆเลยค่ะทุกคน แล้วราคาก็ถูกกว่ามากด้วย ถูกกันครึ่งต่อครึ่งอะ คือพอมาทำที่เนี่ยที่ Classy Clinic นะคะ ราคาเป็นโปรเหมา ห้าหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าเทียบกับเกาหลีคือครึ่งหนึ่งเลยนะ แล้วเราไม่ต้องเสียค่าแบบที่พักอะไรเรานอนอยู่บ้าน เขาทำออกมาได้ถูกใจมากๆ ต้องบอกว่าคุณหมอจูนอะเขาเหมือนเขาจะดูออกเลยว่าหน้าคนเนี้ยจะต้องไปเวไหน ซึ่งของเขาอะก็จะเน้นใต้ตามากๆ อันเนี้ยคุณหมอจูนคือเน้นที่สุดก็คือใต้ตาเลย ใต้ตาเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าใต้ตาเขาคือแบบแพนด้าเรียกแม่ พอได้ไปทำอันเนี้ยรู้ไหมว่าทุกวันเนี้ยตื่นมาก็คือทาครีมปกติอะแล้วก็ปัดแก้มเลยเว้ย ปัดแก้ม ปัดคิ้ว แล้วก็ทาลิป ไม่มีการทาแป้ง ไม่มีการทารองพื้นเลยทุกคน ผิวมันดีมากด้วย คือฉีดไขมันเนี่ยมันจะช่วยแบบทำให้ผิวเราดีขึ้นด้วยนะคะ มันจะมีความเนี่ยเงาเงาแล้วดูแต่งหน้าติดด้วย ทั้งๆที่ไม่ได้มีรองพื้นอะไรอย่างเงี้ย แก้มเกิมสีแก้มก็คือแบบแน่นถึงเย็นเลย มันทำให้เราแบบโชว์หน้าสดได้แบบมั่นใจยิ่งขึ้น หน้าสดเราจะสวยมากเลย คือว่าดีใจมากๆที่มาทำที่นี่นะคะ ทุกอย่างเลยประทับใจทั้งคุณหมอ คุณหมอจูนใจดีมากมากๆ ปรึกษาเป็นชั่วโมงชั่วโมงชั่วโมง เขาก็พูดปรึกษา เราก็ถามเป็นร้อยคำถามอะคุณหมอก็คือพร้อมตอบทุกคำถามแบบไม่มีแบบรำคาญเราเลยแม้แต่นิดเดียว พี่ที่ดูแลนะคะ บริการหลังการขายต้องบอกว่าเลิศมาก พี่เขาจะไลน์มาถามทุกวันแล้วว่าน้องเน็ตเป็นยังไงบ้าง โอเคไหมมีปัญหาตรงไหนไหมกังวลตรงไหนไหมถ้ากังวลตรงไหนให้ถามเลย คือมีอะไรคือเขาอัปเดตตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคือแบบพี่ปุ๊กเนี่ยหนูแบบรู้สึกบวมตรงนี้ตรงนี้เขาจะแบบอยู่กับเราคือทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ไม่เป็นไรนะอะไรอย่างเงี้ยคือเขาดูแลเราดีมาก แล้วก็คลินิกอะสะอาดมากชอบตรงนี้แบบใหญ่เลิศหรูสะอาดชอบมาก ทุกคนอะจะบอกว่าพนักงานทุกคนที่นี่น่ารักมากๆแบบดูแลเราดีมากเหมือนพี่น้องเลยเลยแบบไปถึงนะมีแต่เสียงหัวเราะอะจริงๆคือไปถึงคือแบบทุกคนตลกทุกคนอารมณ์ดีคือเขาก็เป็นคนที่แบบอารมณ์ดีก็คืออยู่ที่นั่นก็คือสดใส happy สุดๆถ้าอยากไปอะแนะนำให้ไปแบบปรึกษาก่อนได้เลยนะคือเราถามได้เลยว่าเราต้องการรู้อะไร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 อย่างเงี้ยเขาจะแบบให้เราทุกอย่างจนเราแบบมั่นใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยต้องบอกว่าเขาอะเป็นคนเข้าไปเองด้วยนะทุกคนไม่ได้ไม่ได้มีการแบบว่าติดต่อมาอะไรอย่างเงี้ยคือเราเป็นคนเลือกที่อยากจะทำที่นี่ด้วยค่ะก็คือศึกษามาเองแล้วในระดับที่แบบเยอะมากก็เลยมาเล่าประสบการณ์การฉีดไขมันให้ฟังว่าแบบเผื่อใครที่ยังลังเลว่าจะไปฉีดดีไหมไปฉีดที่ไหนดีแนะนำที่นี่นะที่นี่ดีจริงๆแต่ที่เดียวกับเขาเลยเนี่ยรู้สึกว่าไม่ผิดหวังเลยคุณหมอจูนคือดูแลดีดีม กไม่รู้จะใช้คำไหนเลย ไม่ใช่แค่คุณหมอนะ พี่ๆพยาบาลทุกคนน่ะ หรือพี่ๆที่ปรึกษา ทุกคนก็ดูแลแบบดีแบบ น่ารักมากมากมากฉะนั้นก็ ไม่อยากให้ทุกคนลังเล ถ้าอยากจะไปฉีดไขมันก็คือไปที่คลาสสิกคลินิกได้เลยนะคะ ไปที่เดียวกันเลยจ้า เอาเป็นว่าหลังจากนี้เราจะกลับมาอัพคลิปบ่อยๆแล้วนะ เรากลับมาสวยแล้ว เพราะว่าตอนแรกเราพักฟื้นอยู่ก็เลยไม่ได้อัดคลิปเท่าไหร่เนาะ ก็เลยจะหายไปสักพักนึง แต่ตอนนี้ พร้อมที่จะกลับมาแล้วนะคะ ทุกคนก็ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วหลังจากนี้เราจะเจอกันบ่อยๆแล้วจ้า บ๊ายบาย